สวัสดีค่ะ ต้องสู้ต่อ แม้ถูกฟ้องล้มละลาย เนรมิตที่ดิน สามสิบ ไร่ ให้ลูกทั้ง สาม คน ฟาร์มแหม่มคัทลียา เนรมิตที่ดิน สามสิบ ไร่ เป็นดารารุ่นใหญ่ที่น่าจดจำเป็นอย่างมากกับนักแสดง แหม่มคัทลียา สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการแสดงมาเป็นอย่างมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ไปแสดงภาพยนตร์ชื่อดัง แต่เมื่อไม่นานมานี้บริษัท Charter House Development จำกัด บริษัทของสามีได้ถูกศาลยื่นฟ้อง แต่บริษัทของคุณแหม่มนั้นบริหารธุรกิจหลายประเภท และหนึ่งในธุรกิจนั้นก็คือธุรกิจสิรินฟาร์ม นอกจากนี้ยังมีธุรกิจรีสอร์ทหรูริมทะเล ชื่อว่า Seven Sea Resort ที่ตั้งอยู่บนเกาะในจังหวัดตรัง รอบๆเกาะ ทั้งบรรยากาศโดยรอบสุดโรแมนติก และยังสามารถพาครอบครัวไปพักผ่อนที่นั่น และได้เรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สอง หลังจากที่ถูกศาลยื่นฟ้องไปแล้ว ทางครอบครัวของคุณแหม่มนั้นก็ยังพยายามเพื่อบุตรทั้งสามคน พร้อมกับสร้างทรัพย์สินไว้ให้ ซึ่งไร่สิรินฟาร์มนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงราย สิรินฟาร์มมีทั้งการปลูกผัก ทำไร่ ทำนา เลี้ยงสัตว์ แบบธรรมชาติ ซึ่งสงกรานต์กระจ่างเนตรตั้งใจจะทำขึ้น และนอกจากปลูกผักเลี้ยงสัตว์แล้ว สิรินฟาร์มยังแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้จากไร่อีกด้วย ก่อนจะนำผลผลิตที่ได้จากฟาร์มมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ส่งขายเพื่อให้คนที่สนใจในสุขภาพได้เลือกบริโภค ทั้งคู่ได้เดินทางไปดูแลฟาร์มด้วยตัวเองอยู่บ่อยๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจครอบครัวที่ครอบครัวกระจ่างเนตรลงแรงสร้างขึ้นมาเพื่อบุตรทั้งสามคนของตน นอกจากนี้คุณแหม่มยังเล่าว่าสามีเป็นคนรักธรรมชาติมาก ชอบชีวิตแบบเรียบง่าย ได้ทำการเกษตร ทำไร่ทำฟาร์ม เมื่อได้ที่แปลงใหญ่เลยคิดจะพัฒนาที่ดินไว้ เริ่มทำแปลงนาข้าว ซึ่งก็มีทั้งข้าวหอมมะลิและข้าวเหนียว ผลผลิตที่ออกมาก็นำมารับประทานเอง และหลังจากปลูกเอง เพราะห่วงเรื่องความปลอดภัย ถ้าทำเองก็เลือกใช้แต่ปุ๋ยอินทรีย์ที่มาจากธรรมชาติ และในอนาคตก็อยากรับข้าวสายพันธุ์ใหม่ให้มีคุณภาพมากขึ้น และหลากหลายมากขึ้นด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก สยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณค่ะ